เรื่องที่น่ายินดีของวงการวอลเลย์บอลนะครับนักกีฬาไทยของเราไป
ครับ
เล่นอยู่ในต่างต่างแดนแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับนั่นก็คือนุสรา
อ่าฮะ
ต้อมคำนะครับล่าสุดเนี่ยคว้าแชมป์กับเฟเนบาเช่ครับ เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกนะครับในนัดชิงชนะเลิศที่แข่งระบบสามในห้านะครับเฟเนบาเช่กับ กาลาตาซารายนะครับซึ่งสองทีมนี้ชื่อเนี่ยคุ้นในฟุตบอลมาก
ค่ะ
ฮะฮะ
ซึ่งก็มีในวอลเลย์บอลด้วยส่วนใหญ่ก็ก็มีอย่างนี้แหละ
วอลเลย์บอลก็มีฮะ
เป็นชื่อเป็นชื่อเมือง
ครับเป็น ชื่อเมืองใช่เขาก็ใช้กันนะครับ แล้วทางเฟเนบาเช่เนี่ยนุสราถือว่าเป็นเซตเตอร์ที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องถ้าแฟนวอลเลย์บอลไทยติดตามข่าวก็จะรู้ดีนะครับว่าต่างชาติเนี่ยให้การยอมรับแล้วในทีมนี้ยังมีคิมยอนคยองนะครับนักตบทีมชาติเกาหลีใต้ก่อนนี้ชนะมาสองเกมแล้วนะครับทางเฟเนบาเช่ต้องการอีกเกมเดียวจะคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้แล้วก็ทำได้ครับชนะไป สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม คว้าแชมป์ในรายการที่สอง เป็นรายการที่สองในฤดูกาลนะครับก็ฟอร์มยอดเยี่ยมมากหลังจากคว้าชัยชนะนะครับนุสราก็โพสต์ภาพลง Instagram นะครับส่วนตัวที่คว้าแชมป์ได้เป็นรายการที่สองและมีแฟนวอลเลย์บอลเข้าไปร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก ส่วนวันนี้เน้นย้ำช่วงบ่ายอย่าลืมติดตามนะครับ เอส เอ็ม เอ็ม วอลเลย์บอลชายอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียครั้งที่สองนะครับรอบแรกทีมไทยเจอกับศรีลังกาเมื่อวานเนี่ยแพ้ญี่ปุ่นสูสีแพ้สองต่อสามเซตนะครับมีโอกาสชนะด้วยแต่ว่าน่าเสียดายจริงๆวันนี้
ครับ
ลุ้นเชียร์หน่อยเราเหนือกว่าศรีลังกาแต่ห้ามประมาทนะครับก็เล่นเต็มที่เพื่อแก้ไขจุดบกพร่อง
ค่ะ
สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับถึงห้าโมงเย็นนะครับก็ติดตามกันได้ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับ
ครับ